มีจระเข้อยู่หนึ่งตัวในบ่อน้ำ ไก่เดินมาจระเข้กินไก่
อ่ะ
หมาเดินมาจระเข้กินหมา แล้วหมูเดินมาทำไมจระเข้ถึงไม่กินหมู
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ กับผมซูชิครับ
อยู่กับพี่เชฟครับอยู่กับผม shishin Channel ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญก็คือสองคนนี้เลยนะครับอันนั้นนำตัว
ผมซูเชฟคนหล่อเช่นเคย
ซูชิเทพครับ
วันนี้นะครับเรานะคะจะมาเล่นมุกกวนควายงงกัน ไม่มีแค่ควายงงนะคะ
มีทั้งคำถาม
ใช่เป็นมุขฮาฮา ตาตาตูตูตีตีตาตาเตเต นี่ซึ่งเราจะจับฉลากกันตรงนี้นะคะซึ่งวิธีการได้คะแนนก็คือ เรานะคะ ก็จะมีคำถามอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะนี่
ยังไงต่อ
ซึ่งถ้าเกิดใครอ่ะได้ใครอ่ะตอบได้ไปก็จะได้คะแนนไปแต่ถ้าเกิดมีคนยอมแพ้คนหนึ่งแล้วอ่ะก็ต้องรออีกคนหนึ่งให้ยอมแพ้ก่อนถึงคนถามอ่ะ
ต้องยอมแพ้สองคนก่อน
จะบอกเฉลย ใช่
ถึงจะเฉลย
ใช่ ซึ่ง ถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์นั้นคนที่ถามจะได้คะแนน ไปจับฉลาก นี่ฉลากของเราฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่
ได้อะไร
มุกควายงง
ชอน
มุกละอะไรวะ
รักกัน
ชวนรักกัน
มุกรักร้อย
ชอนเหรอชวน
มาละ
ชวน
เออชวน
กวนสมอง
ชวนรักกันอยู่ไหนอะใครจะเขา
ของเช่นซื้อ ของผมคือสามเล่มนี้นะคะ ก็คือมุกควายงงมุก กวนสมองแล้วก็มุกคำถาม50ภาระ
ทำไมควายกูมีสองอันที่ชิน
อันนี้ควายงงชินงง
อ๋อมันอยู่กับพี่เริ่มเลย
โอเคมาเริ่มเลย
เอาจากไหนใครเริ่มก่อนดี
ผมเริ่ม1 2 3มาแล้วพี่บอล
เอ้ย
ไม่เอานี้ก่อน
เรียงตาม
อันนั้น 1 2 3
เอ้ยใครอายุน้อยสุดเริ่มก่อน
โอเค ใน1 ปีต้องเป่าเค้กชัวร์กี่ครั้ง
หลายครั้ง
มั่ว
ผิด
หนึ่งครั้ง
เป่าเทียนไม่ใช่เป่าเค้กเว้ย
เอ้ย
เขียนหนึ่งด้วย
อ่ะ
ก็คำถามที่พี่อ่านมาเลย ไข่อะไรเสียงดังที่สุด
ไข่ไก่
อะไร ผิด
ไข่แตก
ผิด
ไข่ลวก
ผิด
ไข่ต้ม
ผิด
ไข่พะโล้
ผิด
ไข่
มันต้องไม่ใช่ไข่ของแท้แล้วแหละ
ยอมยัง
ยอม
ไข่ยางมาตู้
ชินยังไม่ได้
เออว่ะ
โอเคงั้นชินได้คะแนน
เออว่ะลืมไป
ได้คะแนนทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
พี่ชียอมแล้วนี่
ยังไม่ยอม
แต่
เออ
เลย
ว่าชินยังไม่ยอม
ช่างมัน
ยังไม่ยอมมาตามพี่
เฮ้ยของชินใหญ่
คำถามพี่ชิง่ายๆ
ๆอ๋อสูตรของน้ำคืออะไร
H2O
ไม่ H I อะไรวะ
เช็ด เฉลย H I J K L M N
พี่ยังไม่ได้บอกยอมแพ้ เกณฑ์หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่ง H I H I G T L M M
อ่ะ อ๋อ
พี่อ่านไปเดี๋ยว
H
Okay. Yeah.
H 2 H ถึง O
H I G
โคตรกวนเลย
ปีอะไรมีหลายสี
ปีโป้
ปีโป้เฮ้ยได้สอง
ใครตอบก่อนได้ดิอย่าโกงชาวบ้านอย่าโกงพี่น้องประชาชนนี่เป็นคนอย่างเงี้ยโกงประชาชนอะเราอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ปีอะไรไม่มีสี
ปีโป้สีขาว
ผิด
ปีโป้ชิ้นเดียว
ผิด
ปีโป้อันเดียว
ผิด
เรียนปีหนึ่งปี
ผิด
อะไรวะ
ยอมยัง
ยอม
ยอมยัง ยอมยัง
ไม่มีปีโป้
ยอมยัง ไม่ยอมอ่ะต่อเอาให้ได้ปีอะไรไม่มีสี
ปี
ยอมเถอะนานละเอาเลยนะเฉลยเลยนะ
ปี
ยัง
จะเอาคะแนนแน่ๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
เดี๋ยวชินน่ะ
เดี๋ยวเอาให้เวลาอีก20 วิ
ชินยอมเฮ้ยมันเสียเวลาเนี่ย
10 วิพอ
อ่ะเบียร์แหละ
ยอมแล้วใช่ไหม เฉลยปีโป้หมด คะแนน
โคตรหลอกลวง
ตาเองอ่ะต่อเลย
ทำอะไรพิซซ่าถึงอร่อย
กิน
เอาเข้าปาก
กินถูกไหม
เย้เข้าไปเลยอร่อย ตี
ได้พระอะไรกิน
ดิ ตีให้ดิ
ติ๊กไปแล้วนี่ พระอะไรกินเครื่องบินได้
ยานตนางกตา
พระอะไรกินเครื่องบิน
พระฉันเพล
เฮ้ย
โอ้โหเขากินเครื่องบิน
พี่ตังกิน
โอ้ย ในเอกเกิดและอาศัยในประเทศไทย ทำไมเขาถึงไม่ ถูกฝังศพในประเทศไทย
เอาใหม่
เอาใหม่
ในเอก เกิดมา
ฮะอะไรนะ
พูดดังๆ
โอ้ย ในเอก อ่ะฉันอ่านเองเลย
เอ้ย
นายเอกเกิดและอาศัยในประเทศไทยทำไมเขาถึงอะไรวะ ไม่ถูกฝังศพในประเทศไทยศาสนาพุทธ
เพราะว่าเขาเป็นศาสนาคริสต์
เพราะว่าเขายังไม่ตาย
ชินได้คะแนน มา
ตามพี่
ถ้าไม่ตายจะถูกไม่ถูกฝังจะถูกฝังศพ
ตามพี่ นกอะไรมีสิทธิ์เข้าสอบ
นก นก นกเก่ง นกอ่านหนังสือ
นกน้อย
นกพิราบ นกอินทรี
ผิด
นกกระจอก
นกกระจอกเทส เทสเดี๋ยวก็เทส
ตาที่
ไม่เป็นไร
มีจระเข้อยู่หนึ่งตัวในบ่อน้ำ ไก่เดินมาจระเข้กินไก่
อ่ะ
หมาเดินมาจระเข้กินหมา
อ่ะ
แล้วหมูเดินมาทำไมจระเข้ถึงไม่กินหมู
เพราะจระเข้มันไม่กิน
ผิด
เพราะมันอิ่มแล้ว
ผิด
เพราะมันไม่อยู่ใกล้
ผิด
เพราะมันไม่กิน
ผิดยอมยัง
ยัง
เพราะมันเนื้อเยอะ
ตอบ
คำถาม
ผิด
เพราะมันอ้วน
ผิด
เพราะมันเป็นตุ๊กตา
เพราะมันเดินมาผ่านมา
ผิด ยอมเถอะ
ยัง
อ่ะไอ้ตอบมาก็ผิดหมดแหละ
เพราะมันเป็น
เหมือนเคยได้ยินนะ
เอ็งตอบไม่ได้หรอกเจ๊ปิดเอายอมยัง
เพราะมันเป็น
สงสารคนตัดเลย ยอมยัง
มันเป็นอะไรอ่ะ
ยอมยัง
เราไม่ผิด
ยอมเลยนะ
ไม่
ตอบไม่ได้ทำไมจระเข้ถึงไม่กินหมู
เขาไม่ฉลาม
เฮ้ย ได้
แต่ว่าอันนี้พี่เข็มยอมแพ้
ยอมแพ้
พี่ยังไม่ยอม
ยอมไปแล้วยอมไปแล้วไม่เกี่ยว
ยังไม่ยอม
ยอมไปแล้วให้ชินแทน
โอเค
อะไรมั่วอะไร shishin
ยอมไปแล้วให้สองคน ถ้าเกิดเผลอกินน้ำกรดเข้าไปจะต้องทำอย่างไร
คายออกมา
ใช้กระดาษลิตมัสใช้กระดาษลิตมัสตัว
เฉลยแป๊บ
เพราะเป็นกฎอยู่ในประเทศ เฮ้ย มันเป็นกฎอยู่แล้วด้วย
ผิด
Nope.
ดึงออก
คายออกอ้วกอ้วกมา
ผิด
น้ำกรดน้ำกรดน้ำกรด
กินเข้าไปเลย
ผิด
ช่างมัน
I got a
ผิด
ยอม
bad feeling about this.
อ่า
Huh?
ยอมแล้วยอมแล้วเฉลยดิ
ยอมแล้วนะ
อะไรยังไม่พูด
เมื่อกี้บอก ยอมแล้วนะ
Okay.
ก็กินยาลดกรดสิ
สัตว์อะไรชอบหาเรื่อง
สัตว์
สัตวแพทย์
สัตว์อะไรชอบหาเรื่อง
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิน
Red ค่ะ
Nope.
กระเป๋าตัวเองไป300 ที
มาตัวเอง300 ทีมันวะ
ยอมยัง
ผ่านยอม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 
นี่น่ะ
ยอมยอม ยอมอันนี้
เขาแอบใส่คะแนน
M O
แล้วก็ให้กินด้วย
ยอมละตามพี่ละ
ที่ยังไม่บอกยอม
พอเฮ้ยนานแล้ว
อ่ะยอมยุงลาย
พออะไร
ร้าย
ทำไมวะ
รู้คะแนน
ไม่เสมอกันก็เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะไม่จบเลยโอเคไหม
อันนี้เสมอกัน
อ่ะ
พี่ชี้หมดสิทธิ์การเล่นเพราะพี่ชี้แพ้ไปแล้ว
ตกรอบ
รอนี่เลย
ตกรอบ
ตกรอบก็ อากบาทไป
มาแข่งเกม
พี่เป็นกรรมการพี่เป็นกรรมการ
แข่งเกมหนึ่งครั้งนี้ใครชนะได้เลยนะ อ่ะพี่เริ่มก่อน ราชสีห์
พี่ต้องเริ่มก่อน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ดูคะแนนก่อน
Okay. Yeah.
ขอยืนกัน
เรียบร้อยให้ดูคะแนนเรียบร้อยละ
อะไรเอ่ย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วกระเบื้องปาเก้หินอ่อน
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคงั้นเอาคำถามอื่นน้ำอะไร 5.99
น้ำหนัก
ปิด อันนี้กวนวะ
อะไรวะ
เดี๋ยวให้ดู ให้โกรธกัน
น้ำลด
ผิด
น้ำเยอะ
ผิด
น้ำประปา
ผิด
น้ำอะไรอ่ะยอม
น้ำเกือบหก
มา นี่นะ ราชสีห์กลัวอะไร
ถ้าใช่สี กลัวหนู กลัวเสือ กลัวหมา กลัวแมว กลัวตาย
ยอมยัง
ยอม
ตรุษจีนเพราะมีเชื่อสิงโต
โอเคอันนี้เสมอ
เสมออีกทีเสมอ
เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนเล่มเปลี่ยนเล่ม
แต่ฉันเอาไปหมดแล้วสามเล่ม ถ้าคอมพิวเตอร์ติดไวรัสต้องทำอย่างไรถึงจะหาย
อะไรนะ
ถ้าคอมพิวเตอร์ติดไวรัสต้องทำอย่างไรถึงจะหาย
ถ้าคอมพิวเตอร์ติดไวรัสทำไงถึงจะ อะไรอ่ะ ยอม
ก็เอาไว้ตั้งไว้หน้าบ้านสิหายชัวร์
อะไรพี่นะ กินซีฮ่องเต้มีพี่น้องหลายคนอยากรู้ว่าพี่คนโตชื่ออะไร
อันนี้ไม่รู้ ยอม
กินเอ
เสมอกัน อะไรเอ่ยมาไม่เห็นเย็นถึงรู้
นะ
สัตว์เอ้ยไม่ใช่อะไรเอ่ยมาไม่เห็นเย็นถึงรู้
อาจารย์ อะไร
เธอ
ยอม
ลมไง ก็มองอ่ะมันมองไม่เห็นลมนะแต่พอมันเป่าออกมาปุ๊บมันก็จะเย็นก็รู้
ผักอะไรชอบแก้ชอบลังเลก่อนโทร
ผักอะไร
มะเขือเทศ โทมะโท
โทมะโทเอ้าโทมะโทเอ้าโทมะเฮ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดอันนี้เสมออีกขอใช้สิทธิ์การตัดสินเป็นเป่ายิงฉุบ คนมีอายุยืนนานต้องเป็นอย่างไร
ก็ยืนค้างไว้
ผิด
ยืนตรง
ผิด ก็เมื่อยดิ ยืนนานอ่ะ
ป่วยเป็นโรคอะไรค่ารักษาถูกที่สุด
โรคอะไรเฉลย
โรคระบาด
อ่า
ไปช่วยไว้อยู่ครับ
สัตว์ห้าเป่า ทางยิงยาวเป่ายิงชุบ ชุบ ชุบ
หนึ่ง
หนึ่งละ
ชุบ
สอง
ชุบ ชุบ
สามสาม
ชุบ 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 ชุบ
สี่
ชุบ
ห้า
อ่า
ชนะ
โอเคสรุปนะครับคะแนนนะคะก็คือ
ไม่มีแพ้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ